มันน้องแวะมาเยี่ยมนะฮะถึงโต๊ะเลย
เครื่องแน่นมาก ชิลมาก วันนี้มีคนพามาเที่ยวคาเฟ่ วันนี้เรามาอยู่กันที่แกนมาคาเฟ่ค่ะ เป็นคาเฟ่ย่านฝั่งธน อยู่ริมคลองภาษีเจริญ บรรยากาศดีมาก เหมาะกับแบบสายชิลๆ บรรยากาศสวนๆหน่อย ที่นี่ pet friendly ด้วยนะ มีคนพาน้องหมาน้องแมวมาที่นี่กันด้วย วันนี้เราสั่งเครื่องดื่มมา2อย่าง อันนี้อะไรนะคะ
มะปี๊ดโซดา
มาปีโซดา
คือทีแรกเดินไปสั่งจะกินมะนาวโซดา ชอบมะนาวน้ำผึ้งโซดา เขาบอกเป็นมะปี๊ดได้ไหมครับ ก็เลย ลองดูนะ เหมือนจะเป็น signature เขาเลย มีรูปโชว์ด้วย
มะปี๊ดจะแบบจริงๆแอบหากินยากนะ มันจะมีความเปรี้ยวแบบเป็นเอกลักษณ์ของเขาอะ ส่วนเราก็สายชา <laughs> ชาเย็นจ้า จริงๆสั่งอาหารไปด้วย มีเบอร์เกอร์
อัมพลใหญ่มาก คือแบบเบอร์เกอร์คือดูอลังอ่ะคือแบบ
ของเราสั่งเป็นเจไดบีฟเบอร์เกอร์มา แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายเนาะ แอบหิว
อลัง
ที่นี่จะแบบเป็น feel ลานสนามหญ้า แล้วก็มีต้น อันนี้น่าจะเป็นต้นจามจุรี ต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง แล้วก็มีเก้าอี้พับ
มีเก้าอี้พับใช่ไหม
แล้วก็เป็นโต๊ะ
เก้าอี้พับ
ญี่ปุ่นเล็กๆ เราก็สามารถไปหยิบเก้าอี้
เลือกมา
แล้วก็ โต๊ะไปตั้งนั่งตรงไหนก็ได้ในลานสนามหญ้า
เอามากางเองได้
ใช่ ชิลมาก มีลมเย็นๆเนาะ แต่แดดก็ดีเหมือนกัน <laughs> ก็ถือว่าโอเคแหละ มานั่งแบบชิลๆแบบนี้ในวันที่อากาศดีๆ เย็นๆ สบายๆ เดี๋ยวรออาหารมาเนาะ เดี๋ยวจะแบบ ถ่ายอาหารให้ดูอีกทีหนึ่ง อาหารมาแล้ว อันนี้ก็คืออัมพลเบอร์เกอร์ที่เครื่องแน่นมาก
Stop recording
ก็อันนี้คือเจไดบีฟเบอร์เกอร์ค่ะ เป็นซอสเห็ดทรัฟเฟิลนะ อันนี้เดี๋ยวมาชิมกัน
ไส้มันแน่นเก็บทรงไม่อยู่เลย <laughs> คือ
ปล่อยไม่ได้แล้ว คือปล่อยคือคว่ำอ่ะ
ด้วยความหิวนะฮะ อันนี้มันรูปมันน่ากินมาก เซตใหญ่ เนื้อเบคอนไส้กรอกอะไรไม่รู้นะฮะ คือแบบชุดใหญ่นะฮะ อันนี้คือของผมนะฮะ นี่คือของแฟนนะฮะ ก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ นี่ก็4 โมงแล้วนะฮะ
อีกแล้ว
อีกแล้ว <laughs> กินแล้วนะฮะ ใช้ช้อนกระดาษด้วย ไม่ใช่กระดาษช้อนไม้
เดี๋ยวเขาไปขอจานมาให้ดีกว่า
ขอบคุณค่ะ แฟนไปขอจานมาให้แล้วนะฮะ วางรอจาน ทนความหิวไม่ไหวฮะ ขอบคุณครับ ยุง ไม่ไปครับยุงมันเหนียวครับยุงมันเหนียวยุงมันเหนียวฮะ ยุงมันตื้อ
มันกัดเข้าไปแล้ว
มันกัดเข้าไปแล้วนะฮะท่านผู้ชม ไส้กรอกก็อร่อย แบบของดีอ่ะ
คือเขาเป็นแบบ homey มากๆแบบครอบครัวเขาทำกันเองไม่อยากให้แมสเลย
เออ กลัวคนเยอะว่ะไม่ถ่ายไม่ลงเลยไม่เค็ม <laughs> มากันเยอะ มาเยอะเสียร้าน
เอ้า
ร่วง มีหยุดกินไม่ได้นะเราก็เนื้อมีเบคอนนะฮะ เบคอนนะฮะ
อันนี้ก็ดีอะแบบหอมทรัฟเฟิลมากเลยอะ
ชิ้นมันใหญ่จัดนะฮะ
ขนมปังก็คือแบบ
ขวัญใจสายแป้งนะฮะ FC เลย
ขนมปังนุ่มมากแล้วก็เนื้อก็คือ
เบคอนก็คือแบบ
หอม
ไม่ตัดเลยฮะแกะห่อออกมาคือใส่มาให้เลย
คือเนื้อก็ทำมาได้ดีอะแบบจุยซี่มากเลยอะถ้าคนที่แบบ ไม่ชอบกินผักเหมือนเราสั่ง เจไดบีฟเบอร์เกอร์นี่คือแบบถูกใจไม่มีผัก มีแต่เห็ด มีเป็นซอสเห็ดนะคะแล้วก็เขาก็ใส่ น้ำมันทรัฟเฟิลมาในซอสซึ่งหอมมากดีมาก อืม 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 <chuckles> รสเจไดทรัฟเฟิลนี่ไซส์เหมาะกับผู้หญิงมากแต่ว่ากำลังดี แต่ของผู้ชายเนี่ยนะ
อำพลฮะ อำพลเบอร์เกอร์
แนะนำ
คือแบบ ตัวท็อปเลย จะเป็นรูปใหญ่ๆ ที่เข้ามาเจอเป็นไฮไลท์ของร้านเนี่ย ด้วยความหิวไงใหญ่ๆและแบบน่ากินมากจัดเลยนะฮะ สุดยอด
อืมอืม เห็ดแชมปิญองมาแบบเน้นๆใจมนุษย์รักเห็ดมาก
เห็นเนื้อไหมฮะ ชิ้นอย่างหนามี2ชิ้นนะฮะ
อยากกินอีกชิ้นเลยอ่ะ <chuckles> อร่อยอ่ะ ฟิน
เบคอนนะฮะ ไม่มีหั่นแกะห่อคือใส่นะฮะเต็มแผ่น
น้องเฟนบูลด็อกอยู่ตรงนั้น <chuckles>
ขนมปังนี่นุ่มมากเลยนะคือแบบ
ใช่ดีมากอ่ะแบบ
ทำเองอะปังนี่น่าจะแบบ เหมือนฮันนี่โทสเลยอะ เหนียวหนึบ
คือเนื้อขนมปังเบอร์เกอร์เขาจะแบบไม่ได้แน่นตัวเนื้อเบอร์เกอร์แล้วมัน texture เวลาเคี้ยวมันดีอะเพราะว่า ตัว texture ของเนื้อบดมันจะแบบมีความหยาบๆนิดนึงเนาะหยาบๆแน่นๆมันต้องเคี้ยวใช่ไหมคะแต่แบบพอ เขาเลือกขนมปังที่แบบมีความนุ่ม มันก็เลยแบบ ไม่เมื่อยในการเคี้ยวมากฮัลโหลน้องสวัสดีค่ะ ฮัลโหล
หนู
มีแขกรับเชิญ
ใช่
น้อง
น้องแวะมาเยี่ยมนะครับถึงโต๊ะเลย
อันนี้กินไม่ได้นะ
<laughs>
สวัสดี <laughs> เธอ เธอมาทักทายกันก่อนเร็ว น้องตัวเมียน เฮ้ย ไอ้เจ้า น่ารักจ้ะ
อืม
แล้วแบบไม่สนเลยนะก็เดินชมนกชมไม้ไปเรื่อยคิดถึงหมา
น้ำมะปี๊บก็อร่อยนะคือมันจะแบบมันจะกึ่งกึ่งน้ำส้มอ่ะมันจะคล้ายๆส้มอยู่แต่มันยังไม่ถึงส้มมันจะมีความแบบเหมือนส้มแบบ แต่ว่า ยังวัยรุ่นอยู่อะไรเงี้ยนะยังไม่แบบยังไม่ยังเด็กอยู่มันส้มแบบนิดๆอะไรอย่างเงี้ย เอองง <laughs> ลองกินดู
คือ กินแล้ว
อืม
ก็กำลังแอบคิดว่าเขาผสมน้ำส้มหรือเปล่า
เออ
คือมัน มะปี๊บมันมีความเหมือนแบบเป็น ลูกครึ่งมะนาวส้มอะ
อืมแต่ว่าแบบรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมือนมะนาวเท่าไหร่รอบมันรอบเนี้ย
มะส้ม
มาส้ม <laughs>
คาเฟ่ย่านเนี้ยมันก็จะมีความแบบอย่างเงี้ยชิลๆมีความ
อืม
homey มีความสวนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบคนละสไตล์กับคาเฟ่ในเมืองเนาะในเมืองเขาก็จะแบบเน้นแบบชิคๆดีไซน์อะไรต่างๆ
อ่ะ อะไรอ่ะ
อะไรยะอะไรไม่รู้
ยุงเหรอ อืม
เดี๋ยวนี้มาถึงการกินยุงแล้ว
<laughs> นะฮะเรียบเป็นหน้ากลองไปแล้วนะฮะ หมดสิ้นแล้ว อืม เทคสอง ต่อขนมหวานกันนะฮะ นี่คือวัฟเฟิลนะฮะ กับชาเขียว ไงบ้างฮะ
เพราะว่าเป็นเมเปิลไซรัปหอม
มาชาเขียวหน่อย
เมื่อกี้ยังไม่คนระหว่าง พอคนเสร็จแล้วก็ กำลังดี
ลองชิมสักหน่อย เนื้อมันหนึบมากเลยอะมันคล้ายครัวซองมากเลยอ่ะ
ก็มันเป็นคอฟก็มันเป็นคอฟก็มันเป็นคอฟ
<laughs> มันคือคอฟเฟิล โอเคอย่างน้อยก็มาถูกทางไงคือถ้าบอกว่า <laughs> เหมือนขนมปังอย่างอื่นเนี่ยกูเกมเลย <laughs> มันคือคอฟเฟิลนะเพราะว่าน่าจะเอาแป้งครัวซองมาทำเป็นวอฟเฟิลนะฮะ ก็ตามชื่อเลย นะฮะ ก็ตอนนี้บรรยากาศก็แดดร่มลมตกอากาศดีมากนั่งไปนั่งมาก็เริ่มง่วงนะฮะต้นไม้เขียวๆอากาศดีๆนะริมน้ำเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะกลับแล้วนะครับก็ฝากไว้เนาะร้านนี้เป็นร้านลับด้วยเลยแล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือที่จอดรถคือมีที่จอดรถเป็นของร้านเองนะครับแล้วก็กว้างขวาง จอดง่ายอยู่แถวนี้ก็น่าสนใจนะเป็นร้านที่มาบ่อยๆได้เข้ามาทางเพชรเกษม แถวนั้นมันเขาเรียกว่ายังไงนะ
ถนนกาญจนาภิเษก
มาแล้วก็เลี้ยวมากาญจนาก็เดี๋ยวไปดูใน Google Map เอาแล้วกันมันเดี๋ยวแปะแมปไว้ให้ คาเฟ่
Grandma's Cafe
แกนมาส
จริงๆ ตรงเนี้ยเขาติดคลองภาษีเจริญ ถ้าใครอยากจะเที่ยวแบบ ชิคๆคูลๆก็นั่งเรือหางยาวมา <laughs> จริงๆมันได้นะเพราะว่าคลองภาษีเจริญอ่ะมันเชื่อมไปถึงตรง BR ไม่ใช่ BRT BTS สถานีวังหว้าตรงนั้นจะมีเป็นท่าเรือของท่าเรือ หางยาว ก็นั่งเรือมาตรงนี้ได้ เพราะร้านเขาติดริมคลอง ไม่รู้เขามีท่าให้ขึ้นมาตรงเนี้ย
อือฮึ มีมันขึ้นได้แต่ว่ามันไม่ใช่ท่า
เออคือจริงๆแบบ
แต่มันขึ้นไม่ยาก
มันจะมีจุดจอดอยู่อะค่ะก็แบบ มันจะมีทางเดินตรงริมคลองก็เดินเดินเดินมาเรื่อยๆได้ จริงๆคลองภาษีเจริญก็มีที่เที่ยวอีกหลายที่นะมีแบบมีวัดมีอะไรอย่างงี้ด้วย คือคลองภาษีเจริญนี่คือเชื่อมไปถึงแบบ ตรงแถวทวีวัฒนาแล้วก็ถ้าไปเข้าเมืองก็คือจะไปถึงแม่น้ำเจ้าพระยาเลย เป็นคลองที่อยู่คู่กับคนฝั่งธนมา ยาวนาน
ใช่
เดี๋ยวไว้คราวหน้าพาไปเที่ยวใหม่ จะเป็นที่ไหนมารอชมกัน น้องหมาเต็มไปหมดเลย